เออเฮาถ้าเฮาสิอันนั้นเฮาต้องอัน ถ้าเฮาสิซื้อเฮาต้องแตะจอก่อน สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะตอนนี้น้องลี่ได้ออกมาเที่ยวแล้วทุกคน ก็คือมาห้างเซ็นทรัลเนาะตัวนี้ เพิ่นน่าจะเอิญเซ็นทรัลพลาซ่าคือกันกับอยู่อุดรบ่ทุกคนเบิ่งไหม ใหญ่ขนาดเลย แล้วทุกคนฮู้บ่ทุกเทื่อที่น้องลี่มาเซ็นทรัลหรือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าอยู่ไทยขนาดบ่มีจักเทื่อที่แบบซี เลาะควายแต่ว่าตอนนี้ฮ้อนอยู่ทุกคนมาเปิดคลิปอยู่นี้เพื่ออยากให้ พี เอฟ ซี เห็นอันนี้ มีคนบอกว่าลักษณะห้างนี่นะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นลักษณะของกระติบข้าวเหนียวว่าซั่นทุกคนมันสิแบบสานสานกันอยู่ว่าซั่นอันนี้น้องลี่ก็บ่แน่ใจว่าแม่นบ่เนาะน้องลี่ได้ยินเพิ่นเว้ามา โอเคปะ มาเลยฮ้อน ช่วงนี้ก็เป็นมาเวียมาไทยแล้วกะใส่แว่นเลยทุกคน เพราะว่าอยากเป็นสาวไทย บายอก อันนี้เป็นแว่นกันแสงทุกคน น้องลี่ตัดต่อดุก็เลยว่าต้องได้ใส่เนาะ แล้วแว่นกันแสงแว่นกันแดด แล้วเบิ่งไหม อยู่ด้านนั้นตรงกันข้ามขนาดเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น มันคล้ายๆ คือกระติบข้าวเหนียวคุณนะอยู่พูดหน่อยดิ เนาะ ไป เสื้อตัวละร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าสิบ เข้ามาปุ๊บแล้วแม่น เข้ามาปุ๊บเจอโซนเสื้อผ้าก็มู่เลยทุกคน ทุกคนก่อนที่สิมาฮอดห้างนี่ก็บ่แม่นง่ายได้ขี่รถกลับไปกลับมาอยู่ ขึ้นมาชั้นสองนี้ส่วนหลายจะเป็นฮ้านเออฮ้านทองทุกคน เบิ่งเดี๋ยวลงไปด้านลุ่ม ตอนนี้น้องลี่อยู่ชั้นห้าทุกคนชั้นห้านี่เป็นชั้นสูงสุดของห้างนี้แล้วเนาะมีห้าชั้น ตอนนี้น้องลี่อยู่ที่รถไฟเหาะทุกคน อันนี้จะเป็นรถไฟที่เพิ่นพาเหาะไปห้างเนาะแต่ว่ามื้อนี้โชคบ่ดีเพิ่น ปิดบำรุงรักษาหนึ่งวันว่าซั่นทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าค่าบริการเท่าใดเด้อเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปิดเพิ่นมาจอดไว้แบบนี้ให้คนมานั่งเล่นเด้หน้าตารถไฟจะเป็นประมาณนี้ นี่ อยู่อุดรก็มีก็ตอนนั้นเคยเห็นเพิ่นขี่เลย เดี๋ยวจักหน่อยสิพาลงไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นว่ามีอีหยังแน่ทุกคน ถ้าสิให้เลาะห้วยนี่แม่นบ่ห้วยทุกคนเนาะมันใหญ่แฮงแล้วก็บ่ฮู้ว่าอีหยังอยู่จุดใดแด่เนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยสิพา พี เอฟ ซี เลาะตั้งแต่ชั้นห้าลงไปชั้นลุ่มเนาะไป อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ชั้นห้าของห้างทุกคนป้ามีโรงเรียนอยู่ในห้างแด่มั้งไหม โรงเรียนกวดวิชาการยาว วิสาแม่นบ่ทุกคนอ่านถูกบ่ อันนี้จะเป็นบริเวณชั้นห้าเนาะ มีโรงเรียนนำ ตัวนี้จะเป็นซันซี่ทุกคนซันซี่กับสลายจะจะมีแต่หานอาหารเนาะ ปัดลงเลยเนาะ ทางลุ่มพุ่นกำลังเซลล์ขายของ โอ้ ทั้งหมดไม่มีห้าซันทุกคน เดี๋ยวจะไปเบิ่งซันใต้ดินมีอย่างแน่เนาะอันนี้จะเป็นซันสามนะทุกคน มันกว้างแหงนะรอบร้อย สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โซนี่ สองหมื่นกับสิบล้านกีบ สิบสิบสองล้านกีบทะเลปัจจุบัน ตอนนี้ลงมาชั้นหนึ่งแล้วทุกคนแต่ละชั้นมันก็มีหลายแนว แตกต่างกันไปทุกคนแต่ว่าแบบบ่ฮู้ว่าสิถ่ายอิหยังมาให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่ามันแบบมันกว้างแฮงทุกคน ส่วนหลายมีแต่เสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าอยู่นี่หันสิงามขนาดเลยทุกคน ทั้งสวย และก็แพง อันนี้จะเป็นโซนขายหมากไม้ทุกคนขายแบบของกินผักสดขายเพิ่นเอิ้นว่าอย่างน้อ เอิ้นแบบขาย ขายของ อุปโภคว่าซั่นซะทุกคน ผลไม้ อันนี้มักคุกห้าสิบเก้าบาท อะโวคาโดเพิ่นปอกแบบนี้ ราคาเท่าไหร่อันนี้ ขนาดอยู่ห้างยังถูกกว่าอยู่ลาว อยู่ลาวหนึ่งกิโลห้าสิบห้าพันกีบทุกคน ลองกล่อง ฝรั่ง เลื่อมดีขนาด ว่าหากะสิมาเจอไก่ตัวนี้อยู่ขอนแก่นพี่ทุกคนอยู่อุดรกับหนองคายบ่ค่อยมีละ ไก่อบเอื้อยกับ เพิ่นมักว่าซั่นทุกคน ราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท ประมาณ
ไม่มันมาหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
หนึ่งแสนกีบ
หนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
ทุกคนพี่พี่ เมื่อกี้นี่ตกใจหมดคิดว่ามีหยัง โอ้เดแบบมันมาขายให้เฮาเลยนะเบิ่งเนี่ยถ้ามีอีหยัง อยู่ทางหน้ามันมันก็สิหยุด คักเนาะ ถ้าสมมุติเฮาเอาเฮาสิจ่ายเงินอยู่ไส อันนี้มันต้องใส่
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจเชิญเลือกช็อปได้เลยค่ะ Here's our weekly promotion. สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจเชิญเลือกช็อปได้เลยค่ะ
ถ้าสิซื้อต้องจ่ายอยู่สิได
Here's our
อยากซื้ออยู่แต่ว่าบ่ฮู้จ่ายเออไปแล้วไปแล้วไปลองนำมันไปเบิ่ง <laughs> มันคักขนาดทุกคน นี่มันนำทางเราไปแล้วเมื่อกี้ลองแตะว่านำทางเดี๋ยวเบิ่ง มันสินำทางเราไปใส่
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจเชิญเลือกช็อปได้เลยค่ะ
อยากซื้ออยู่แต่ว่าบ่ฮู้จ่ายเงินทุกคน
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจ
สุดยอดนะฮักขนาดเลย เมื่อกี้นี้เรายืนตามทางมันเราบ่ฮู้ว่ามันต้องการเฮ็ดหยัง เนาะ ไป ตอนนี้ก็เลาะ โดนเติบทุกคนเดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งผงชูรสอีกเนาะว่ามันสิมีบ่อันนี้ก็คือว่าเป็นห้างที่แบบใหญ่ระดับแบบ น่าจะใหญ่สุดในขอนแก่นแล้วบ่เนาะไป มาอีกละ ลงสมมุติเราเอาเครื่องมันมันสิหยุดบ่ ไปเลย <laughs> คันเฮาเอาเครื่องมันมันก็บ่หยุดเด้มันไปเอง
คนพบทุกวันที่ไม่ธรรมดาสนุกจนแทบไม่เบื่อไหน This could be.
เออเฮาถ้าเฮาสิอันนั้นเฮาต้องอัน ถ้าเฮาสิซื้อเฮาต้องแตะจอก่อน นี่
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจ เชิญเลือกช็อปได้เลยค่ะ Here's our weekly promotion.
โอ้คักคัก
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจเชิญเลือกช็อป
อยากได้อันผัดพริกแกงหั้นนะผัดพริกแกง
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ
บ่ฮู้ว่าแม่นไอ้ใด
หากคุณลูกค้าสนใจเชิญเลือกช็อปได้เลยค่ะ
นี่จั่งใดมันก็บ่มีทุกคน แบบของเฮาหั้นน่ะมันบ่มี นี่อายิโนโมโตะพัดอายิโนโมโตะ มันมีแต่รุ่นนี้ที่แบบเป็นผงชูรสหั้นนะรุ่นแบบอยู่ลองสานั้นบ่ค่อยเห็น โอ้ นี่ ถ้าแบบเม็ดอ้าวใหญ่แด่มันก็สิเป็นแบบนี้ มันบ่เป็นแบบอยู่ลองสานโอ้ อันนี้ถูกแท้แปดสิบห้าบาท สี่สิบปลายพัน อันนี้สี่สิบแปดบาท สิบบาท สิซื้อเมื่อบ่อันนี้นะแม่ถูกแท้ว่าถูกแท้เนาะทุกคน เออ สังเกตห้างอยู่ขอนแก่นนี่นะเป็นพวกเครื่องใช้นี่สิถูกถูกกว่าลาวหลายทุกคนถ้าเทียบเทียบกันแล้วนะเนาะเป็นพวกแฟบพวกโลชั่นทาผิวอีหยังก็ถูกกว่าหลายเลย ทุกคนตอนนี้ออกมาจากฮะออกมาจากเซ็นทรัลแล้วเนาะได้อย่างแด่ได้ข้าวโพดนึ่งได้ข้าวโพดนึ่งฝรั่ง พิซซ่า แค่นี้ทุกคนหมดงบไปประมาณสองร้อยบาทมายอ <laughs> หมดงบไปหลายเติบอยู่นำพิซซ่าทุกคน ข้าวของถ้าเป็นของกินน้องลี่คิดว่าแพงเติบอยู่ ถ้าเป็นของแบบของใช้ชีวิตประจำวันแบบจำพวกเครื่องปรุงอาหารเท่านั้นแล้วแม่นถูกทุกคนถูกหลายถูกกว่าลาวหลายทุกคนเนาะยังว่าถ้ามีเงินกะ อยากซื้อเมื่ออยู่ทุกคน โอเคไปเดี๋ยวสิเดินทางกลับห้องก่อนรถกำลังติด